พื้นที่สองไร่นะครับ ถือว่าออกแบบได้ดี สมกับเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านโคกหนองนากันเลยทีเดียวนะครับ
ก็จะมีสระมีคลอง มีร่องสวน มีคันล้อม มีโคกสำหรับที่อยู่อาศัยเราใช้การหมุนเวียนโดยใช้น้ำจากบาดาลหมุนเวียนให้มันได้ทั่วสวนครับทำเป็นคลองดีกว่า
ครับ
เพราะว่าเราอยากได้พื้นที่ในการเพาะปลูกด้วย
อ๋อ ครับ
พรุ่งนี้ก็จะเริ่มลงพวกมะม่วงแล้วก็ผลไม้ที่ซื้อมาไว้
ครับ
ก็เป็นมะม่วง ชมพู่ มะไฟ เงาะ อ่า ประมาณนี้คิดออกแล้วก็กล้วยครับ
ครับ แล้วก็จะตามมาด้วยมะพร้าว
เรื่อยๆใช่ใช่
ครับมีข่ากับตะไคร้
มี
แถมมะนำ
มีครับ
รวมไปถึงบัว
แล้วก็เป็นกิจกรรมที่ให้สมาชิกเด็กๆ หรือที่บ้านได้มาทำกิจกรรมกันทุกวันเลย
ครับ
ติดสวนกันทั้งบ้าน
ติดสวนกันทั้งบ้าน
ใช่ครับ
มากันทุกวันเลย
สวัสดีค่ะพี่น้องคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชาวสวนยุคใหม่วันนี้พาพี่น้องมาชมโคกหนองนาในพื้นที่สองไร่ออกแบบได้สวยโดนใจสุดๆ
ใช่
สวัสดีค่ะน้องน็อต
สวัสดีครับผมมื้อนี้นะครับมีโอกาสได้เอาต้นพันธุ์นะครับต้นไม้มาส่งลูกค้านะครับก็เลยถือโอกาสพามารับชมไอเดียโคกหนองนานํนะครับแปลงมินิพอดีกำลังกำลังพอดีเฮ็ดนะครับในพื้นที่สองไร่
พอดีปลูก
ครับพอดีปลูกเลยพิกัดมื้อนี้เฮาอยู่ที่บ้านหนองบัวดงนะครับตำบลหนองบัวดงอำเภอศิลาลาดจังหวัดศรีสะเกษนะครับนี่คือต้นไม้ที่ลูกค้าเพิ่นสั่งมานะครับจากร้านขายต้นไม้นะครับของผู้จัดการแหวคนสวยนะครับกับบ่าวนิวเกษตรอีสานยุคใหม่พี่น้องหลายคนยังบ่ฮู้นะครับว่าพ่อนิวนะครับกับผู้จัดการแหวคนสวยเพิ่นมีร้านขายต้นไม้มานะครับเพิ่นปลูกอ่าเพิ่นเปิดร้านขายต้นไม้มาหลายปีแล้วนะครับแล้วก็มีบริการจัดส่งทั่วประเทศด้วยนะครับพี่น้องผู้ใดสนใจก็สามารถติดต่อต้นพันธุ์ไม้ได้ผ่านเพจเกษตรอีสานยุคใหม่นะครับหรือว่าเพจผู้จัดการแหวคนสวยก็ได้เช่นกันนะครับบริการจัดส่งทั่วประเทศครับผม
เป็น เป็นต้นไม้สายพันธุ์ดีเลย
ครับมีทุกสายพันธุ์นะครับไม่ว่าจะเป็นมังคุดละมุดลำไยนะครับมะเฟืองมะไฟมะกรูดมะนาวมะพร้าวส้มโอมีครบจบที่เดียวครับผม
พอแฟงแตงโมชโยหิว
<laughs> แมนครับมารับชมไอเดียกันเลยครับพื้นที่สองไร่นะครับแปลงนี้คือเป็นของช่างโยบุรีรัมย์รถขุดนะครับถือว่าออกแบบได้ดีนะครับสมกับเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านโคกหนองนากันเลยทีเดียวนะครับเพิ่นใส่งบประมาณในการขุดเท่าไหร่นะครับในพื้นที่สองไร่เดี๋ยวพาพี่น้องเข้ามาสอบถามนะครับผู้นะครับเจ้าของแปลงเฮานะครับบ่ได้สร้างแค่ต้นไม้เพิ่นสร้างดอกบัวน้ำนะครับสร้างพันธุ์บัวสีมาน้ำเฮากะบริการจัดส่งดอกบัวมาให้ด้วยนะครับพอเอามาส่งปุ๊บนะครับเพิ่นก็ทำการปลูกปั๊บเลยนะครับเพราะ
ทันใจ
อ่าเพราะว่าตื่นเต้นในการที่จะมีสวนแล้วนะครับผมได้ยินข่าวว่าช่วงนี้ติดสวนแห้ง
ขอบคางกระทำการปลูกยางหน้าเลยเนาะค่ะเนาะ
ครับผมขอบคางเนี่ยทำการปลูกยางนาที่ล่องเชื่อเห็ดละโงกโดยบ่าวนิวเกษตรอีสานยุคใหม่นะครับ ลงเชื้อเห็ดละโงกแล้วนะครับปลูกระยะหาเมตรเป็นขั้นขั้นล้อมนะครับปลูกเป็นแนวรั้วไปนะครับด้านในตรงตรงด้านในแปลงนี้นะครับที่ติดกับสากับคลองเนี่ยก็จะลงเป็นต้นมะพร้าวสืบต่อไปนะครับด้านขอบเป็นไม้ป่าด้านตรงกลางทัดมากก็เป็นต้นมะพร้าวนะครับแล้วการในสาก็จะเป็นการเลี้ยงปลาและปลูกบัวพุ่นนะครับเจ้าของแปลงสวัสดีครับพี่โยครับ
สวัสดีค่ะ
<laughs> โอ้ได้ปุ๊บปลูกปั๊บ ช่างโยบุรีรัมย์รถขุดนะครับขุดโคกหนองนามาหลายปีเพิ่งมีเป็นของตัวเอง
<laughs> ครับ
<laughs> ก่อนอื่นเลยครับพี่โยพื้นที่สองไร่ใช้งบขุดถ้าเอาอยากได้แบบนี้เลยเท่าไหร่ครับ
ก็จริงๆถ้าเป็นของลูกค้าที่อยู่ในภาคอีสานอ่าก็งบอยู่ที่ แปดหมื่น แปดหมื่นห้าหรือ เก้าหมื่นห้าพัน มันก็อยู่ที่ปัจจัยหลายอย่างเรื่องของหน้างานลูกค้าตรงนี้ด้วยนะครับ
ครับ
ครับ
เรื่องของการย้ายดินเรื่องของอะไรต่างๆใช่ไหมครับ
ย้ายดินเคลียร์ลิงต้นไม้แล้วก็พื้นที่ที่มันต่ำมากต้องยกดินขึ้นสูงๆเพื่อป้องกันน้ำท่วมอะไรเงี้ยก็ทำให้
ครับ
ราคาก็ อาจจะขยับขึ้นนิดนึง
ครับ
ครับประมาณนี้
แปดหมื่นถึงเก้าหมื่นห้าในพื้นที่สองไร่จะเป็นประมาณนี้เลย
ครับประมาณนี้ครับ
ครับผม อ่า ในงบประมาณนี้ได้จะได้อะไรบ้างครับของพี่โยขุดอะไรบ้างครับตอนนี้
ก็ จริงๆแล้วในพื้นที่สองไร่เนี่ย ตามใจลูกค้าก่อนตามใจลูกค้าเลย
ครับ
ว่า ลูกค้าต้องการอะไรแบบไหน พื้นที่ของลูกค้าเนี่ยมันควรจะทำแบบไหนคือผมเหมาแปลงให้เลยอ่าก็จะมีสระมีคลอง มีร่องสวนมีคันล้อมมีโคกสำหรับที่อยู่อาศัยครับ
ครับแล้วแต่ลูกค้าเลย
แล้วแต่ลูกค้าแล้วแล้วแต่หน้างาน
ครับ
ครับ
แล้วทีนี้มาของแปลงพี่โยนี้สองไร่ออกแบบยังไงบ้างครับ
ออกแบบจริงๆแล้วตรงนี้ผมทำเป็นพื้นที่สำหรับไว้พักผ่อน อ่าพักผ่อนด้วยแล้วก็ปลูกป่าด้วย แล้วก็ปลูก ของกินที่เรา ชอบกิน
ครับ
ครับเราชอบอะไรเราก็ปลูกกัน <laughs> ปลูกชนิดนั้นครับ
ปลูกทุกอย่างที่กินกินทุกอย่างที่ปลูก
ใช่พวกผลไม้พวก ผักสวนครัวด้วยจะได้ไม่ต้องซื้อครับ
ครับผม
ครับตรงนี้
อ่าตอนวันนี้เอาต้นไม้มาส่งปุ๊บก็ปลูกเลยทันที
ปลูกเลยครับเพราะว่าเดี๋ยวต้องไปสำรวจงาน
ครับ
เนี่ยต้องไปภาคกลางต่อวันมะรืน
ครับผม
ครับเพราะว่ามีคิวสำรวจลูกค้ารอขุด
อ๋อครับมีเวลาน้อยต้องรีบรีบทำ
ครับ ใช่ครับก็ได้หาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆข้างๆบ้านมาช่วยปลูกด้วยครับ
ครับผม ครับ ตรงนี้เบื้องต้นเลยครับพี่โยที่มองมาจากภาพมุมสูงกลมๆนี้เป็นเกาะใช่ไหมครับเนี่ยครับ
เป็นเกาะกลางครับสำหรับจริงๆแล้วเป็นให้มันเป็น safe zone ของครอบครัว เวลาที่ฤดูร้อนเนี่ยมันค่อนข้างที่อากาศมันค่อนร้อนเนาะ ก็เลยจะทำแถวบ้านเราก็เรียกเถียงนาน้อย
ครับ
ไว้ให้ลูกไว้นอนเล่น ไว้ พักผ่อนเวลามาสวนแล้วก็จะมีน้ำล้อมรอบ
ครับ
แล้วก็ทำพื้นที่เลี้ยงปลาให้เขา ครับ
อืมเกาะกลางตรงนี้จะทำเป็นศาลาพักผ่อน
ใช่ครับ
ศาลาพักใจ
ใช่ครับ
ของไอ้เกาะตัวนี้กว้างเท่าไหร่ครับนี่พี่โย
ตัวนี้เส้นผ่าศูนย์ศูนย์กลางก็อยู่ประมาณเก้าเมตรครับ
ประมาณเก้าเมตร
เฉพาะเกาะบนเก้าเมตร
โอ้ครับ
แต่ถ้า น้ำอ้อมนี้ก็อยู่ประมาณสิบหกเมตรนะครับ
ครับผม
ครับ
เสร็จแล้วก็เป็นคลองตรงนี้กว้างลึกเท่าไหร่ครับ
คลองนี้ลึกอยู่เมตรห้าสิบความกว้างอยู่ที่สามเมตร
ครับผม ลึกเมตรห้าสิบความกว้างสามเมตร
ครับคือตรงตรงนี้มันพื้นที่ไม่ใหญ่มากเราก็ไม่ได้ขุดสระ
ใช้ ครับ
เราใช้การหมุนเวียนโดยใช้น้ำจากบาดาลหมุนเวียนให้มันได้ทั่วสวนครับทำเป็นคลองดีกว่า เพราะว่าเราอยากได้พื้นที่ในการเพาะปลูกด้วย
อ๋อ ครับโอ้แต่ว่าก็สวยดีเนาะพี่โยเนาะ สุดยอดเลย อันนี้ออกแบบเองใช่ไหมครับ
ออกแบบเองครับ
ครับ
ออกแบบเอง ตาม
ออกแบบเองออกแบบไอ้ท่าน
สไตล์ของตัวเอง
ครับ ทันทีเลยวันขุดเลย
<laughs> ใช่ครับไม่ได้วางแผนเลยแต่เราวางแผนว่าจะขุดพอดีเอารถกลับบ้านช่วงสงกรานต์
<laughs>
ก็เอารถมาจอดปุ๊บก็ ออกแบบสิบนาที
ครับ
ก็โอเคดีไซน์นี่นี่ก็ออกมาตามเนี้ยครับ
โอ้ นี่ขนาดออกแบบสิบนาทียังสวยขนาดนี้นะครับนี่ครับ
จะออกแบบให้ลูกค้าเป็นชั่วโมง
<laughs> ครับผมประสบการณ์หลายก็ออกแบบสวยได้อย่างง่ายๆนะครับ
ครับตรงกลางนั้นเราจะทำเป็นโซน ของกิน
ครับ
ของกินพวกผลไม้แล้วก็พวกผักสวนครัวนะครับตรงนั้น
อ๋อมอง
อ่าโซน โซนของกินในครัวเรือนเลยตรงนั้น
ครับผมเกาะกลางมองนั่นจะเป็นพืชผักสวนครัวแล้วก็พืชไม้ผล
อืมครับทำเป็นแปลงผักด้วยตรงนั้น
ครับ สุดยอดเลย เป็นตลาดสด เป็นโซนตลาดสด
ใช่ครับ
<laughs> บาที่นี่ในพื้นที่นี่จะวางแผนปลูกอย่างแน่ครับ ในอนาคต
ก็ตอนนี้วันนี้ได้ลงยางนาแล้วก็จะ พรุ่งนี้ก็จะเริ่มลงพวกมะม่วงแล้วก็ผลไม้ที่ซื้อมาไว้
ครับ
ก็เป็นมะม่วง ชมพู่ มะไฟ เงาะอ่าประมาณนี้คิดออกแล้วก็กล้วยครับ
ครับ แล้วก็จะตามมาด้วยมะพร้าว
เรื่อยๆใช่ใช่
ครับ มีข่ากับตะไคร้
มี
แถมมานำ
มีครับ
รวมไปถึงบัว
ครับ
นะครับ ก็เอามาให้เพื่อนนำนะครับเรื่องนี้ครับ สุดยอดเลย พอปลูกบัวติดแล้วค่อยจะปล่อยปลาทีหลังใช่ไหมครับ
ใช่ครับน่าจะอีกประมาณเดือนหนึ่ง เนาะ
ครับ
ครับ
ปลูกบัวไปเดือนนึงกะว่าบัวติดแล้วก็ลงปลาเลยจะเอาปลาอะไรมาปล่อยครับทีนี้
ก็จะลงปลานิลปลาตะเพียนปลาทับทิมก่อน ครับ
ครับ ปลานิลตะเพียนทับทิม
อือฮึเพราะว่าสระเรามันก็ไม่ได้ลึกมากเนาะ
ครับผม
มันเลี้ยงปลาน้ำลึกไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ตรงนั้นครับ
ปกติพี่โยไปขุดโคกหนองนา คือปกตินี่แทบไม่มีเวลาว่าง
ใช่ครับ
ไปตลอดเลย นึกยังไงถึงมาทำเกษตรเป็นของตัวเองครับ ไปเห็นมาเยอะเหรอ
ก็ชอบตั้งนานแล้วครับแต่ว่าเราไม่มีเวลา <laughs> ไม่มีเวลาทำของตัวเองมัวแต่รอว่าพร้อมหรือ
ครับ <laughs>
อะไรเงี้ยไม่ได้ทำสักที รอเวลามาห้าปีแล้วขุดโคกหนองนามาห้าหกปีให้ให้ ให้ ลูกค้า
ครับ
ก็รอรอรอมาห้าปีจนถึงเวลาที่ต้องทำแล้วครับตอนนี้
ครับ
ครับ
ถึงตอนนี้ก็ยังไม่พร้อม
ไม่พร้อมแต่ทำ
แต่ทำ เพราะว่ารอความพร้อมไม่มีอยู่จริง
ครับ ใช่ครับ
ครับผมทำตอนที่ไม่พร้อมแล้วก็ค่อยๆประประติดประต่อไป
อืมใช่ครับ
ครับ ทีนี้พอได้มาขุดแล้วเป็นยังไงครับ ความรู้สึก
ความรู้สึกก็ติดสวนครับตอนนี้ไม่อยากไปหาลูกค้าเลย
<laughs>
<laughs> คืออยู่นี่ก็ต้องมาเช้ามาเย็นนะครับ เป็นแบบเปลี่ยนเลย เปลี่ยน เปลี่ยนกิจวัตร
ครับ
แต่ก่อนก็ตื่นเช้าไปทำงานหาลูกค้าทุกวันนี้ก่อนออกไปทำงานหรือก่อนเข้าบ้านตอนเย็นก็ต้องมาสวนครับ
ครับ
แล้วก็เป็นกิจกรรมที่ให้สมาชิกเด็กๆ หรือที่บ้านได้มาทำกิจกรรมกันทุกวันเลย
ครับ
ติดสวนกันทั้งบ้าน
ติดสวนกันทั้งบ้าน
<laughs> ใช่ครับ
มากันทุกวันเลย
ใช่ครับ
นี่ขนาดต้นไม้ยังบ่ทันได้ปลูกก็ยังติดขนาดนี้แล้ว
ใช่ครับ
ครับ ถ้าปลูกต้นไม้โตนี่จะไปหาลูกค้าไหมเนาะ
<laughs>
<laughs> สุดยอดเลยไปครับ ขออนุญาตเดินไปถึงท้ายแปลงหน่อยครับพี่โย พื้นที่สองไร่นะครับ ด้านขอบคางนี่ก็ปลูกยางนาลงเชื้อเห็ดละโงก เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเนาะ สั่งมาจากบ่าวนิวเกษตรอีสานยุคใหม่นะครับเซียนเซียนยางนา
ครับ
ขึ้นมาหาท้ายแปลงตรงนี้เป็นบ่อเล็กๆใช่ไหมครับ
นี่
รูปวงกลมเหมือนเดิม
อ่าใช่ครับตรงนี้
ครับตรงนี้กว้างลึกเท่าไหร่ครับนี่พี่โยครับ
เอ่อบ่อนี้จะลึกอยู่สามเมตรครับ ตัวนี้จะลึกหน่อย
ลึกสามเมตร
อืม ใช่ ลึกสามเมตรตรง้นี้
โอ
จะทำเป็นเบิร์มสองชั้นนะครับ
ครับ
กันกันพังแล้วก็กันพัดตกลงไป
ครับผมเป็นเบิมสองชั้นนะครับ
ครับ
โอ้ ลึกสามเมตรนี่ถือว่าเป็นสะดือน้ำได้ไหมครับ
เอ่ออันนั้นเป็นน้ำซึมนะ
แล้วครับ
น้ำซึมเพราะว่าเจาะสะดือน้ำด้วย น้ำขึ้นมาเองนะครับ ตัวนี้ไม่ได้เติม ตัวนี้ก็ไม่ได้เติม
ครับ โอ
เนี่ยบ่อนี้ไม่ได้เติมบาดาลเลยครับ
้
ขึ้นมาเองน้ำใสมาก
ถือว่าเป็นสะดือน้ำเลย ช่วงหน้าแล้งนี่น้ำไม่แห้งแน่นอน
อ่าใช่ครับ
ครับผมแล้วก็ในพื้นที่ตรงนี้
ตรงนี้น้ำซึม
ถนนกว้างเท่าไหร่ครับ
ถนนนี้กว้างอยู่สามเมตรห้าสิบครับ
ครับ
เพราะว่าเราจริงๆอยากได้กว้างกว่านี้ แต่ว่าพื้นที่เรามันจำกัด หน้ากว้างของแปลงนี่อยู่ประมาณสามสิบห้าเมตร
ครับ
เราก็เลยถูกจำกัดด้วยพื้นที่อะครับ แต่ว่าผมก็ว่ามันก็โอเคนะครับ
ครับ
เพราะว่า <coughs> พื้นที่สองไร่เนี่ยเราไม่ได้เอารถมาวิ่ง
แต่ว่ามอเตอร์ไซค์ก็พอขี่ๆมาได้อยู่
ไม่เอาเขาเดินดีกว่า <laughs> ออกกำลังกายครับ
เดินดีกว่า <laughs>
ไม่รถไม่ต้องเข้ามาหรืออาจจะเป็นพวกรถเข็นอะไรเงี้ยได้
อ๋อ ครับผม
พื้นที่
พอได้เขียนฝุ่นมาใส่ต้นไม้ได้อยู่
ใช่ครับ
นะครับ ถนนกว้างประมาณสามเมตรอู้ออกแบบลงตัวมากเลยครับพี่โยนี่ผมชอบมากเลย ถ้าผมรู้ว่าพี่โยขุดสไตล์นี้สวยนี่ที่สวนผมให้ขุดแบบนี้แล้วนะเนี่ย
ปีหน้า ปีหน้าเดี๋ยวไปขุด
<laughs> จะให้เปลี่ยนอีกแล้วครับ
<laughs> เปลี่ยนจากแปลงพุทราเป็นโมเดล
<laughs> เพราะว่าน้องน็อตขุดกับพี่โยเพิ่นน่าจะสี่รอบนะพี่โยเนาะ
ใช่ครับสี่รอบแล้วครับ
ล่าสุดสี่ครั้งนะครับ ขุด ขุดทั้งหมดสี่ครั้ง แล้วก็ค่อยๆเฮ็ดไป ปีแรกสองไร่ ปีที่สองอีกสองไร่นะครับ แล้วก็ปีที่สามอีกหนึ่งไร่ แล้วก็ค่อยๆเฮ็ดมาเรื่อยๆ จ้างทุกปีปีละไร่สองไร่
<laughs> ทำเยอะก็ปลูกไม่ไหว
โอ้แต่ว่าของพี่โยนี่สวยจริงๆครับต้องยอมรับเลยนี่ครับโอ้ยน่าจะออกแบบแบบนี้ให้ผมนะ <laughs>
<laughs>
เอาพี่โยครับเผื่อลูกค้าบางคนที่สนใจสไตล์นี้เอาแบบนี้เลยเนี่ยขุดได้ทุกทุกหน้างานไหมครับ
ก็ ขุดได้ทุกหน้างานแต่ว่าชนิดของดินแต่ละพื้นที่ก็ไม่เหมือนกันก็ต้องไปปรับหน้างานอีกรอบนึงนะครับตรงนั้นใช่
ครับ
แต่ของผมค่อนข้างดีหน่อยที่มันเป็นดินเหนียว
ครับผม
เอ่อขอบบ่อก็ไม่ไม่พัง คันล้อมก็ไม่พัง
ครับ
แต่จะมีปัญหาเรื่องของการ <laughs> ขุดเวลาปลูกเนี่ยดินเหนียวเนี่ยมันจะแน่นมันจะแข็งครับ
ครับขุดปลูก
แล้วก็พยายามเอาฟางมาห่ม เพื่อปรับหน้าดินให้มันชุ่มชื้นจะได้ขุดง่ายๆ
ครับผมจะขุดปลูกยากนิดนึงเพราะว่าเป็นดินเหนียว
ครับ ครับ
ครับ
แต่ดีมากคือขอบบ่อไม่พังเลยครับ
อืมโคกหนองนานี่ขุดได้ทุกสภาพดินไหมครับ
จริงๆแล้วก็ขุดมาทุกสภาพดินดินเหนียวดินเลน ดินทรายดินร่วนก็ขุดมาหมดแล้วครับ
ครับ ครับอย่างเช่นดินทรายกับดินเหนียวเนี่ยหลักการขุดเหมือนกันไหมครับ
ไม่เหมือนครับ คือดินเหนียวเนี่ยเราใช้ปีกของแมคโครเนี่ยขุดได้เลย แต่ถ้าเป็นประเภทของดินทรายเนี่ยเราจะต้อง ทำงานสองรอบคือขุดรอบแรกแล้วก็เอาใช้แมคโครดึง slope อีกรอบนึง
อ๋อ
ตรงเนี้ยจะใช้เวลาเป็นสองเท่าของดินเหนียวครับ
ครับอ๋อดินทรายเนี่ยต้องทำ
ครับ
slope มากกว่าเพราะว่ากันตลิ่งพัง
ใช่ ใช่ครับ
อ๋อครับผมโอ้เพิ่นมีหลักการทำงานสุดยอดเลยนะครับเด้อ นะครับ ถือว่าสุดยอดเลยและที่สำคัญนะครับระบบน้ำนี่โดยทีมงานน้องน็อตเด้อพี่น้องครับนี่ครับ
สุดยอดมากเลยครับ
<laughs> นะครับระบบน้ำของน้องน็อตต้นไม้จากพ่อนิ้วนะครับขุดโดยช่างโยบุรีรัมย์รถขุดนะครับครบทีมงานเลยก็ว่าได้
ครับ
เดี๋ยวพี่โยครับฝากช่องทางติดต่อนิดนึงครับเผื่อมีลูกค้าสนใจ
ก็ ฝากติดตามที่เพจบุรีรัมย์รถขุดครับแล้วก็ YouTube ช่างโยบุรีรัมย์รถขุด หรือโทรมาที่ศูนย์ แปด ห้า ห้า หก สี่ เก้า ห้า หนึ่ง เก้าจริงๆอยากให้ลูกค้า inbox มาในเพจหรือไม่ก็เน้นโทรอะครับ บางทีการคุยในเพจอะมันอาจจะยังไม่ได้รายละเอียดส่วนมากเลยลูกค้าทักมาแล้วก็รอตอบบางทีเราขับรถช้าเงี้ยครับ
ครับ
อยากให้ลูกค้าเน้นโทร กดเบอร์ดีกว่า
อ๋อ ครับผม
จะได้พูดคุยกันโดยตรงแล้วก็อธิบายรายละเอียดง่ายเข้าใจกันง่ายครับ
ครับ สามารถโทรเข้ามาสอบถามได้ที่เบอร์โทรจะได้รายละเอียดที่ดีกว่าเนาะครับเนาะ
ใช่ครับ
แม่นครับผมเพราะว่าบางที่การพิมพ์มันไม่มันไม่ละเอียดเนาะ
อ่าบางทีลูกค้าใหม่เขายังไม่เข้าใจ
ครับอธิบายได้ไม่ดี
เราก็อยากอธิบายให้เขาเข้าใจ
ครับผมอ้าวโอเคแหละครับพี่น้องครับผู้ใดอยากสร้างพื้นที่แห่งความสุขเหมือนพี่โยนะครับก็ติดต่อเพิ่นมาได้นะครับเดี๋ยวจะขึ้นช่องทางไว้ให้บนหน้าจอนะครับวันนี้ขอบคุณพี่โยที่อุดหนุนทั้งเรื่องของระบบน้ำและต้นพันธุ์ครับขอบคุณมากครับพี่โยครับ
ขอบคุณครับ
<laughs> ขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่รับชมมาจนถึงช่วงท้ายนะครับ เดี๋ยวอนาคตเป็นยังไงขออนุญาตมาติดตามใหม่อีกทีเนาะพี่โยเนาะ
หน้าฝนมาเลย
ครับผมหน้าฝนแต่ว่าปลูกต้นไม้ช่วงนี้นะครับ บอกเลยว่า
ติด
เหมาะมาก
ครับ
นะครับแล้วก็ปลูกต้นไม้ช่วงนี้คือเป็นช่วงที่เหมาะที่สุดในรอบปีนะครับ ก็คือช่วงต้นฝน เพราะว่าพอไปถึงหน้าฝนปุ๊บเนี่ยต้นไม้เขาจะแข็งและเขาจะเติบโตได้ดีในช่วงหน้าฝนนะครับ ช่วงที่เหมาะกับการปลูกต้นไม้มากที่สุดคือช่วง ก่อนหน้าฝนนี่แหละครับพี่น้องครับสำหรับผู้ใดสนใจต้นพันธุ์ไม้นะครับก็สามารถติดต่อได้ที่เพจ เกษตรอีสานยุคใหม่นะครับของบ่าวนิวหรือว่าติดต่อได้ทางเพจของผู้จัดการแหวคนสวยนะครับสั่งน้อยกระส่งสั่งหลายกระส่งนะครับจัดส่งทั่วไทยนะครับขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ